สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักของช่องnatcha86 tarot นะคะ ใน channel นี้ channel ของการดูดวงของคลิปของความรักนะคะ เป็น Pick a deck เนาะ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณการคอมเมนต์ การกดไลค์ กด Subscribe และขอค่าครูสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่มีจิตสัมผัสตรงกันใหม่ แวะเวียนเข้ามาใหม่ หลงเข้ามาในดงแห่งความรักเนาะ <laughs> เข้ามาใน channel นี้นะคะ เป็นการกด Subscribe ติดตามแม่หมอกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะคะ โอเค วันนี้เราจะมาทำในหัวข้อที่ว่า คนที่เงียบหายไปอะค่ะ คนที่เงียบหายไปหรือคนที่หายไปจากเราที่เงียบหายกันไปเนี่ย เขาอยากจะกลับมาไหม เขาคิดอยากจะกลับมาไหมคะ เขาคิดอย่างไรกับเราอยู่ตอนนี้เขารู้สึกเขาคิดถึงเราบ้างไหม เขาเป็นอย่างไรนะคะ โอเคมาตั้งจิตอธิษฐานถึงคนคนนั้นของคุณแล้ว นำพลังงานมาที่กองไพ่นะ เลือกหินสีนะคะ สีที่หนึ่งคือสีฟ้า หินที่สองคือสีดำ หินที่สามคือสีชมพูนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเลือกเสร็จแล้วไปกันเลย 1 2 3นะคะ ไป กองที่ หนึ่งก่อนเสมอเนาะ เราจะเปิดพลังงานของเขาทั้งหมดเลยนะคะ ไม่เปิดพลังงานของคุณนะเพราะเราจะถามถึงเขานะคะ ด้วยอำนาจไพ่ทาโร่และก็จักรวาลโปรดเปิดเผยให้กับผู้ที่ มีคลื่นความถี่ตรงกันจิตสัมผัสตรงกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า คนที่เงียบหายไปเขาเป็นยังไงพลังงานของเขาตอนนี้ เขาดูมีความสุขดีนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดครบ5ใบแล้วจะอ่านให้ฟังนะคะ Six of Cups Three of Wands Six of Wands Three of ไม่ใช่ Three of Swords Six of Wands King of Wands เหมือนคนคนนี้นะ พลังงานของเขาอะ จริงๆเขาทำตัวเหมือนมีความสุข แต่จริงๆแล้วอ่ะเขามีเรื่องที่ต้องเจ็บปวด เขาเหมือนต้องอดทนในสิ่งที่เขาเลือกในสิ่งที่เขาเป็น เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทะนงตัวในตัวเอง เมื่อเขาตัดสินใจเลือกหรือทำอะไรลงไปแล้ว เขาก็จะ ทำมันในเช่นในตรงนั้นนะคะ เขาจะเป็นคนที่ไม่อ่อนข้อหรืออ่อนน้อมกับใคร ในสิ่งที่เขาเป็นดูเหมือนเขามีความสุขภายนอกเขาทำตัวเหมือนมีความสุข เหมือนจะแสดงออกให้คุณรู้ว่าเขามีความสุขดี เขาไม่ได้เจ็บปวด แต่จริงๆในใจน่ะเขาเศร้านะ เขาเศร้าแล้วเขาก็เจ็บปวด เขาอ่ะเหมือนเสียดายกับความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เสียดายสิ่งที่ผ่านมา แต่ในตอนเนี้ยเขาทำตัวเหมือนเขาอ่ะให้อยู่ได้ ให้มีความสุขอยู่ได้ แต่จริงๆแล้วน่ะในใจอ่ะเขายังมีแผลที่เจ็บปวดอยู่ในใจ เขายังเจ็บ เขายังเก็บเรื่องราวความเจ็บปวด ความเสียอกเสียใจ สิ่งที่มันผิดหวังเสียอกเสียใจอ่ะเก็บไว้อยู่ข้างใน เขาได้แต่เขาก็ต้อง เหมือนเก็บซ่อนนะคะ เก็บซ่อนเรื่องราวที่ทำให้ มันเจ็บปวดหรือเรื่องราวที่ ไม่อยากให้ใครได้รับรู้ทำให้ใครทุกคนในโลกภายนอกมองว่าเขามีความสุข มีความสุขกับสิ่งที่เขาเป็น มีความสุขในเส้นทางที่เขาเลือกนะคะ ถึงจะเจ็บปวดหรือเศร้าขนาดไหน เขาก็ต้องเผชิญกับความเป็นจริงที่เขาเลือกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับคุณ ตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับคุณคะ ขอ5ใบ เขาคิดอย่างไรกับคุณ เขายังรักคุณอยู่นะ ยังคิดถึง ยังจดจำเรื่องราว จดจำเรื่องราว จดจำที่เคยใช้ชีวิตร่วมกันมา หรือเคยคบ เคยคุย เคยรู้จักกันมา เขายังทบทวน ยังคิดถึงเรื่องของคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่เขาเป็นคนที่ ทะนงในตัวเอง ถึงจะคิดถึง ถึงจะรักมากขนาดไหน ถึงจะรู้สึกอยากจะกลับมาขนาดไหน แต่เขาก็ไม่ก้าวนะ เขายังจะเก็บความรู้สึกนี้ไว้ ไม่ให้แสดงออกมานะคะ เขาเป็นคนที่จะทะนงตัว แต่ในใจน่ะ เขารู้สึกมองคุณ แล้วก็คิดถึงคุณ แล้วมองถึงความดี ไม่มีใครที่ดีไปกว่าคุณนะ ในใจเขายังนึกถึงความดี นึกถึงสิ่งที่คุณเคยทำให้ นึกถึงวันเวลาเก่าๆ นึกถึงความดีที่คุณมีต่อเขา ในสิ่งที่คุณเคยทำให้ สิ่งที่เคยเอื้อเฟื้อ เกื้อกูลกัน สิ่งที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน สิ่งที่เคยทำอะไรร่วมกันนะ เขานึกถึงเขา คุณยังอยู่ในใจของเขาและเขายังรักคุณอยู่ในใจเสมอนะ คนคนนี้นะคะ แต่เหมือนสิ่งที่เขาเงียบหายไปหรือเขาเลือกทางเดินชีวิตแล้วมันมีความจำเป็นที่เขาต้องไป จำใจต้องทำนะ เมื่อเขาเลือกแล้วอ่ะ เขาเป็นคนที่เหมือน เขาเป็นคนที่แข็งนอกอะแต่อ่อนใน แต่ด้วยความที่บุคลิกเขาเป็นอย่างนี้แล้วอะค่ะ เขาไม่สามารถที่จะลดลาวาศอกในสิ่งที่นี้ได้ เขาไม่มีวันที่จะทำตัวให้คนเห็นว่าเขาอ่อนแอนะ คนคนนี้ของคุณนะคะ ที่คุณนึกถึง แต่ถามว่าเขารู้สึกกับใครกับคุณอย่างไรในตอนนี้เขายังรักคุณอยู่นะ ยังคิดถึงเรื่องราวต่างๆ ที่เคยผ่านร้อนผ่านหนาวที่เคยได้ใช้ชีวิตร่วมกัน หรือเคยคบเคยคุยกัน แล้วเขาก็มองคุณเป็นคนที่ดี มีน้ำใจกับเขาตลอดมา ยังซาบซึ้งในสิ่งที่คุณเคยดีกับเขานะ สิ่งที่เขาคิดนะคะ โอเค แล้วเขาอยากกลับมาไหมคะ ขอ5ใบเขาอยากกลับมาไหมคนคนนี้ แต่ดูไพ่แล้วที่แม่หมอพูดไปมันก็ <laughs> เขารู้สึกเหนื่อยถ้าเขาจะกลับมานะ เขารู้สึกแบกรับภาระ แบกรับสิ่งต่างๆ เขาไม่สะเขาแบบ เขาก็คิดหนักเหมือนกันถ้าจะกลับมานะคะ เหมือนเขาก้าวไปแล้วอ่ะ มันยากที่จะกลับมานะ แต่เขาก็คาดหวังอยากจะมีชีวิต ที่อยากจะมีครอบครัวแล้วก็รักคุณและรู้สึกชอบคุณเหมือนเดิมนะ แต่ คิดแต่ไม่กล้าก้าวอะค่ะ โอเค เขาคิดถึงคุณและอยากจะกลับมา อันนี้คือในใจเขานะ เขาคิดถึงคุณและอยากจะกลับมา แต่ก็ด้วยบุคลิกของเขาและสิ่งที่เขาเป็นอ่ะ เขาไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาได้แล้ว เขาต้องมุ่งหน้าไปสู่สิ่งใหม่ ไปสู่สิ่งที่ทางที่เขาเลือกหรืออนาคตใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน เหมือนชีวิตเขาน่ะโลดแล่นแล้วก็สดใสแล้วก็มีความสุขในทางที่เขาเลือกเดิน เหมือนเขารู้สึก เป็นอิสระ ถึงแม้ว่าในใจเขาอ่ะจะมีสตอรี่หรือมีเรื่องราวต่างๆมากมายที่เคยรักเคยเรียนรู้อะไรกับคุณมานะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันเป็นแค่เขาเก็บไว้แค่ในความทรงจำในหัวใจเขาลึกๆ มันเป็นแค่ความคิดที่รู้สึกกับคุณ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็ไม่ก้าวกลับมา เขาก็ไม่กลับมานะ เขาคิดว่ามองไปถึงอนาคตใหม่ไปถึงสิ่งใหม่มันจะโอเคกว่า เพราะว่าถ้ากลับมามันก็มีเรื่องทำให้ทะเลาะกัน แล้วก็มีเรื่องให้กุ้มอกกุ้มใจกันเหมือนเดิม มันเหมือนว่ากลับมาก็อาจจะไม่มีความสุข แต่พอจากไปก็รู้สึกคิดถึงแล้วก็รักคุณอะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือคำตอบที่ได้จากไพ่ทาโร่นะ ถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณ เขาก็ยังคิดถึงแล้วก็รักแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งในความดีที่คุณมีให้นะ เขาก็เก็บเรื่องราวต่างๆที่ ที่กับคุณนะไว้ในความทรงจำของเขาแต่ถามว่าเขาจะกลับมาไหมเขาไม่กลับมาแล้วนะคะเขามองไปถึงเป้าหมายใหม่จุดมุ่งหมายใหม่นะเพราะว่าตัวเขาอ่ะเป็นคนที่ตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตอะไรแล้วแต่เขาเป็นคนที่ทนง ในสิ่งที่เขาเลือกเหมือนตอนนี้เขาก็ เหมือนมีความสุขเหมือนอิสระเหมือนเขาแบบว่าถึงในใจอ่ะเหมือนเจ็บเหมือนที่เลือกไปอาจจะเจ็บจะปวดแต่เหมือนอิสรภาพทางการงานการเงินเขาโอเคแล้วอะค่ะเขารู้สึกเป็นอิสระแล้วกับสิ่งที่เขาเลือกทางเดินชีวิตเหมือนเขาโบยบินได้แล้วอะเหมือนเขาเจอแสงสว่างเจอบ่อเงินบ่อทองเจองานใหม่เจอคนรักใหม่เจออะไรใหม่ๆแล้วอะ ถ้ากลับมามันก็เหมือนจะเป็นอะไรเก่าๆทำให้เจ็บปวดแล้วก็กลุ้มอกกลุ้มใจเสียอกเสียใจกันเหมือนเดิมมันเหมือนจะทำให้รู้สึกว่า ไม่สามารถที่จะสานต่ออะไรได้เขาเลยบอกว่าเหมือนเก็บความรู้สึกเก็บความทรงจำเก็บความรักดีๆไว้ในใจตรงนี้ก็พอ เอาเป็นหลักค่ะว่าในเมื่อเขาไปได้แล้วเราก็ปลดปล่อยเขาไปจะดีกว่านะเขาแค่ได้รับรู้ว่าเขายังมีใจคิดถึงและนึกถึงเราอยู่แล้วก็ยังซาบซึ้งในความดีของเราอยู่นะคะก็เป็นอะไรที่ยังโอเคเนาะมันเป็นอะไรที่สองแฟนเก่าก็อย่าไปคิดอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดมากนะคะเขาอยากจะฝากอะไรถึงคุณ3คำถาม3ข้อความค่ะ อยากจะฝากอะไรถึงคุณ รักคุณจนล้นใจเขาฝากมานะคะ อะไรอีก ขอให้มันผ่านมาและผ่านไป สุดท้ายค่ะฉันอยากให้คุณเป็นอิสระต่างคนต่างปลดปล่อยกันเป็นอิสระนะคะเขาบอกว่าอย่างนั้นนะโอเค ก็สุดท้ายแล้วคุณมีพลังอำนาจเหนือสิ่งอื่นใดนะเป็นการดูเพื่อร่วมสนุกขำๆอย่าไปคิดอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดมากนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แม่หมอคอมเมนต์บอกเล่าเรื่องราวของคุณให้แม่หมอฟังด้วยนะคะแม่หมออ่านทุกคอมเมนต์เลยนะเป็นกำลังใจให้ค่ะ ต่อไปเป็นหินสีดำเนาะ พลังงานของเขาค่ะพลังงานของเขาเป็นอย่างไรตอนนี้เขาเป็นอย่างไรอยู่คะ สิ่งที่เขาเป็นเขาเป็นอย่างไรอยู่ เลือกเลย โอเค Six of Cups เขาก็ยังเป็นคนที่ เหมือน มีพลังพิเศษในตัวเขาที่เขายังเป็นคนเหมือน เขาเป็นคนที่เคย หลอกลวงยังไงเป็นคนที่มีความลับยังไงณตอนนี้เขาก็เป็นคนที่มีความลับแบบนั้นเขาเป็นคนที่เก็บตัวเองแล้วก็เงียบแล้วก็เป็นคนที่เข้าถึงยากนะคะเหมือนเขาดูเหมือนเขามีความสุขกับชีวิตแต่จริงๆเขาไม่ได้มีความสุขเลยนะเขาเป็นคนที่ ไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะเหมือนยังมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นไม่ว่าจะชีวิตเขาอะที่เงียบหายไปอาจจะไปเจอคนใหม่ไหมหรือใช้ชีวิตที่เขาเป็นอยู่อะเขาก็เป็นคนที่แบบไม่เหมือนไม่ซื่อตรงไม่ซื่อสัตย์กับใครยังเป็นคนที่ชอบ เก็บงำความลับหลอกลวง ไม่เปิดเผยในตัวตนที่ตัวเองเป็น แล้วก็เป็นคนที่มีความลับเยอะนะคะ เป็นคนที่มีความทุกข์มีความเครียด และเป็นคนที่ไม่ยอมปลดปล่อยตัวเองออกมาจากปัญหา ยังอยู่ในภวังค์ของปัญหาที่เกิดขึ้น ชีวิตเขาตอนนี้เหมือนต้องพึ่งธรรมะพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะ เพื่อจะให้ชีวิตสามารถมีความสุขและประคองตัวเองไปได้ในแต่ละวันนะคะ เหมือนเขาต้องการพลังงานบางสิ่งบางอย่างเพื่อทำให้ชีวิตเขาอะสามารถที่จะก้าวเดินต่อไปได้นะวันนี้เขาเหมือนเขาเหนื่อยนะตัวตนของเขาน่ะ เป็นคนที่ไม่มีความจริงใจให้ใครเลยอะชอบ เหมือน มีความลับโกหกหลอกลวงอยู่ตลอดเวลานะ เป็นคนที่ไม่จริงใจไม่กล้ากับตัวเองเขาก็ยังสับสนเลยว่า ไม่รู้ว่าเป็นคนยังไงกันแน่อะไรประมาณนั้นนะคนของคนที่คุณนึกถึงนี้นะคะ มันใช่หรือเปล่าเนาะนะมันบอกเล่าเรื่องราวให้แม่หมอฟังด้วยนะคะ <laughs> เขาเป็นคนที่มีความลับเก็บความลับเยอะมาก แล้วก็ไม่ยอมบอก จะ เป็นคนที่เหมือนอมทุกข์แล้วก็เก็บความทุกข์ไว้อะค่ะ แต่ว่าแสดงออกให้คนเห็นว่าเหมือนฉันเป็นคนอยู่ได้ด้วยการธรรมะธรรมโมอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆเป็นคนที่เศร้ามากนะคนคนนี้นะ เขาคิดกับคุณอย่างไรตอนนี้คะ เขาอยากจะติดต่อสื่อสารคุณมากๆเลยนะ เขาพยายามที่จะติดต่อสื่อสาร พยายามที่จะเข้าหาคุณ แล้วเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะเขาโอ้โหไพ่ขึ้นพยายามที่จะติดต่อสื่อสาร พยายามที่จะเข้าหาคุณ อยากจะได้ความรักกับคุณคืนนะคะ อยากจะกลับมาติดต่อคุณเร็วๆนี้นะ หรือบางท่านก็ติดต่อกันแล้ว พยายามที่จะเข้าหา พยายามที่จะหาเรื่องมาคุย พยายามที่จะ ต่อไปอ่ะ พยายามที่จะเข้ามาหาคุณแหละ แน่นอนเลย พยายามที่จะ ขอกำลังใจจากคุณ อยากจะขอแรงบันดาลใจคิดถึงหลงไหล อยากจะได้ความรักกับคุณ แล้วก็ยังรักแล้วก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ขึ้นไพ่ The Lover แล้วก็Nine of Cups เนาะ ยังรักแล้วก็ยังคิดถึง อยากจะติดต่อสื่อสารคุณ อยากจะได้ยินเสียงคุณนะ เหมือนเขาอ่ะยังเขาตัดห่วงความ เขาแบบตัดห่วงจากคุณไม่ได้เลย เขายังรักแล้วก็ยังไหลเหมือนยังคิดถึง เหมือนก่อนนอนตื่นนอนก็คิดถึงการที่เคยได้อยู่ร่วมกัน เคยได้ไปไหนมาไหนร่วมกันนะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดเขาอยากจะติดต่อคุณมากๆเลยนะตอนนี้เขาพยายามที่จะ กำลังนั่ง กำลังคิดอยู่ว่าจะ มาไม้ไหนกับคุณ จะเข้ามามุกไหนจะมาด้วยวิธีการไหนเขาพยายามอยู่นะคะ พยายามที่จะหาเรื่องมาติดต่อสื่อสารคุณนะ แต่ฟอร์มจัดฟอร์มเยอะนะ ฟอร์มจัดฟอร์มเยอะนะขี้เก๊กนะคนคนนี้นะ ขี้เก๊กฟอร์มเยอะฟอร์มจัด ถ้าเป็นผู้หญิงก็ท่าเยอะผู้ชายก็ขี้เก๊กอะไรประมาณนั้นนะคะพยายามจะติดต่อ จะทำมายังไงทำมาให้เนียนๆนะคะทำเนียนๆแบบจะง้อแบบเนียนๆเข้ามาแบบเนียนๆทำยังไงดีให้ไม่ดูเอิกกระเลิกอะไรประมาณนั้นนะในสิ่งที่เขาคิดเขากำลังนึกถึงคิดถึงคุณแต่บางครั้งน่ะ ต้องพูดตรงๆนะเหมือนเขาอะอยากจะติดต่อเพื่ออยากจะมี ความสัมพันธ์เรื่องทางเซ็กทางอะไรกับคุณนะเหมือนยังนึกถึง การที่เคยมีอะไรกันอะไรประมาณนี้นะ แล้ว เขาอยากกลับมาไหม โอ้ไพ่ขึ้นว่าจะอยากติดต่อแล้วเขาอยากจะกลับมาไหมหรือมาแค่เล่นๆอ่ะเขาจะเป็นยังไง โอเคค่ะ เหมือนเขาอยากจะติดต่อเหมือนเขาเหงา เหมือนเขาเหงาเหมือนเขาเหนื่อยเหมือนเขาล้าแล้วเขาอยากจะกลับมาพักใจ เหมือนอยากจะมาติดต่อสื่อสารขอแรงบันดาลใจจากคุณแต่ถามว่าอยากกลับมาหรืออยากมาคบมาอะไรกันให้มันเป็นอะไรที่ผูกมัดมั่นคงกันไหมเขาไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นนะคะเหมือนอยากจะกลับมาเพราะเหงาเพราะเหนื่อยกับภาระหน้าที่การงานการเงินนะเหนื่อยเหนื่อยเพราะสิ่งต่างๆรุมเร้ารอบตัวเขาก็เลยอยากจะกลับมาพักใจอยากจะขอแรงบันดาลใจแล้วก็อยากจะกลับมาคุยมาคบมาคุยไม่ใช่มาคบขอโทษทีค่ะมาพูดมาคุยแล้วก็ขอแรงบันดาลใจบางครั้งก็มากกว่านั้นได้อยู่ใกล้ได้ร่วมหลับนอนหรือได้อยู่ด้วยกันเลยก็ดีอะไรประมาณนี้นะในสิ่งที่เขาคิดนะคะแต่ถามว่าอยากจะกลับมาคบเหมือนเป็นอะไรที่ออกหน้าออกตาอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นนะเหมือนอยากจะกลับมาเพื่อขอความพักใจแบบนี้แม่หมอว่าไม่ดีนะอ่ะแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ คุณควรจะทำยังไงดีกว่าอ่ะขอคุณคิดว่าคุณควรอยากจะรู้ว่า คุณควรจะเป็นอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ดีกว่าในเมื่อเขาเป็นอย่างเงี้ยแม่หมอขอเปิดให้ตัวคุณนะนี่แม่หมอขอเปิดตัวคุณ โอเคเขาบอกว่าคุณควรจะปลดปล่อยตัวเองจากคนคนนี้และเริ่มต้นกับชีวิตใหม่จะดีที่สุดค่ะ เนี่ยคุณสามารถปรับอารมณ์ตัวเองแล้วก็ปรับ balance อารมณ์ตัวเองได้แล้วนะคุณจะสามารถไปพบเจอสิ่งใหม่เนี่ยเรื่องร้ายๆเสือสิงห์กระทิงแรดคุณผ่านมาหมดแล้วอ่ะคุณผ่านความโศกเศร้าความเจ็บปวดคุณอยู่มาได้สักพักหนึ่งแล้วอ่ะคุณผ่านความเจ็บปวดเรื่องราวที่มันโอ้ย ไฟลามทุ่งความเจ็บปวดความรวดร้าวที่มันเหนื่อยล้าหรือสิ่งที่คุณรอคอยอ่ะคุณอยู่นิ่งคุณนิ่งคุณทบทวนคุณเรียนรู้อะไรมาต่างๆนานาแล้วอ่ะคุณอยู่ได้แล้วอ่ะ ถ้าเขาจะกลับมาแม่หมอว่าอย่าเลยดีกว่านะทำให้คุณมีความหวังแล้วรู้สึกกลับไปดีแล้วก็ไปรักแล้วก็ไปผูกพันกับเขาอีกต่างหากนะแม่หมอบอกว่า อันนี้แค่แม่หมอเป็นแนวทางเนาะจากไพ่นะคะและสุดท้ายแล้วก็แต่คุณจะพิจารณาเองนะแต่เท่าที่แม่หมอเปิดให้ในตัวตนของคุณน่ะคุณจะสามารถเป็นอิสระกับชีวิตในทางเดินของคุณได้แม่หมอว่าคนคนนี้ไม่เหมาะที่จะ ให้โอกาสเขาหรอกค่ะไม่เหมาะที่จะให้เขากลับมาหรอกเพราะเขากลับมาแค่มาพักใจแล้วก็มาอยากจะขอกำลังใจจากคุณมาเหมือนมาเล่นๆนะคะมาแบบไม่ได้คิดจริงจังมาเวลาเหมือนฉันเป็นศาลาพักใจเหรอมาตอนเหนื่อยมาตอนล้าอะไรประมาณนี้เหรอแม่หมอว่าไม่โอเคอะค่ะคุณจะสามารถที่จะมีความสุขได้ด้วยการที่คุณน่ะไปอยู่กับเพื่อนฝูงแล้วก็ make money ทำการทำงานน่ะชีวิตคุณน่ะจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณจะโฟกัสไปที่กิจการการงานการเริ่มต้นกิจการการงานการเงินหัวใจของคุณมันเป็นอิสระไปแล้วคุณไม่ได้เกรงกลัวกับสิ่งใดแล้วนะแม่หมอว่าขอให้คุณปลดปล่อยตัวเองจากตรงนี้ซะเพราะว่าคุณผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความเจ็บปวดเนี่ย คุณอยู่กับตัวเองมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยแม่หมอว่าไม่ควรที่จะกลับไปอยู่ในวงจรนี้จะดีกว่านะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำจากไพ่ทาโร่แม่หมอขอเปิดให้นะแล้วถ้าเขาฝากข้อความมาถึงคุณเขาอยากจะฝากบอกอะไรคุณนะคะ คุณเป็นรักแรกพบอันนี้เขาฝากมาเพียงมีเราสองคน นี่เขาฝากมานะคะ ไม่มีใจเหลือให้ใคร <laughs> ไม่มีใจเหลือให้ใครแล้วทำไมเงียบไป <laughs> อยากอยู่เงียบๆเพื่อทบทวนโอเคก็อยู่เงียบๆไปเลยหรือเราก็ได้ <laughs> รักคุณจนล้นใจโอเคนะคะเหมือนเขาอยากฝากบอกมา มันเหมือนว่าเขาก็คงจะมองเห็นความดีในตัวคุณแหละค่ะมองเห็นถึงสิ่งที่ผ่านมาว่าคุณก็เป็นคนดีหรือเป็นคนที่ดีกับเขามากๆแต่ถามว่าเหมือนในหน้าไพ่เขาจะกลับมาจริงใจหรือจะมา กลับมาจริงใจหรือมาคบกับคุณน่ะ เป็นแฟนหรือจริงใจกันเหมือนเดิมไหมไม่นะเพราะมันขึ้นไพ่โกหกเขาเป็นคนโกหกยังไงเขาก็จะทำแบบนั้น สุดท้ายแล้วอ่ะเมื่อเหมือนกลับมาเจอกันกลับมาคบกันหรือให้โอกาสกันอีกครั้งนึงมันก็จะมีเรื่องผิดหวังเสียใจหลอกลวง แล้วก็เหมือนจะหักหลังเหมือนใครสักคนหนึ่งอ่ะก็ยังมีเขาอ่ะก็มี เหมือนมีใครอีกคนน่ะที่อยู่เบื้องหลังอยู่ไม่จบไม่สิ้นนะคนคนนี้นะก็แต่ไม่มีใครอยู่กับเขาได้นานมันจะเป็นวนๆเวียนๆกันแบบนี้เมื่อเขาเหนื่อยเขาล้าเขาก็คิดถึงคุณอยากจะกลับมาเพื่อจะมาขอที่พักใจขอแรงบันดาลใจก็แค่นั้นเองแต่ตามที่แม่หมอ ดูให้นะว่าเมื่อคุณอยู่กับตัวเองได้อยู่กับตัวเองได้แล้วอ่ะให้คุณน่ะไม่ต้องไปให้โอกาสเขากลับมาหรอกให้คุณโฟกัสไปที่เรื่องงานแล้วก็เพื่อนแล้วก็มีความสุขกับโปรเจกต์งานใหม่ๆเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆเพราะหัวใจคุณเป็นอิสระแล้วนะคะ ขอให้หัวใจของคุณเข้มแข็งเป็นอิสระโบยบินไปได้นะคะไม่ต้องคิดถึงและนึกถึงคนคนนี้ให้ย้อนกลับมาจะดีกว่านะโอเคค่ะสุดท้ายแล้วคุณมีพลังอำนาจเหนือสิ่งอื่นใดตัดสินทางในชีวิตของคุณได้เลยนะแม่หมอเป็นเพียง guideline แล้วก็ ชี้ guideline เท่านั้นเองนะคะ สุดท้ายเรื่องราวของคุณคุณจะรู้ดีที่สุดนะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆความสัมพันธ์ ชอบกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์ให้แม่หมอฟังด้วยนะ ว่าเรื่องราวของคุณเป็นอย่างไร การทำนายเป็นอย่างไรนะคะ เป็นกำลังใจให้จ้า บ๊ายบายจ้า ต่อไปเป็นคนที่เลือกกองไพ่กองที่3นะคะ กองที่3คือสีชมพู สีชมพูขอพลังงานของ คนที่คุณนึกถึงเลยค่ะ พลังของคนที่คุณนึกถึงเป็นอย่างไรคะ โอ้ คนที่คุณนึกถึงเนี่ยเป็นคนที่ แบกรับภาระนะแบกรับภาระและเป็นคนที่มีความลับเยอะแล้วก็เก็บซ่อนความลับไม่ต่างกันเป็นคนที่เก็บความลับ เป็นคนที่เก็บซ่อนความลับเยอะเป็นคนที่มีเรื่องราวลับๆเยอะแยะไปหมดนะ แต่ในขณะเดียวกันอะเหมือนใช้ธรรมะเข้าข่มนะคนคนนี้ อยู่ได้เพราะธรรมะ เป็นคนนิ่งๆชัดเจน บุคลิกเหมือนเป็นคนนิ่งๆชัดเจนแต่เก็บซ่อนไปด้วย ความลับต่างๆมากมายในชีวิต คนที่คุณถามถึงอาจจะเป็นคนธาตุน้ำนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ พูดเก่งดึงดูดคนนะคะ โอเค คนของคุณที่คุณนึกถึงเขาเป็นคนที่มีความลับเยอะแล้วก็มีความรัก เข้ามาในชีวิตอยู่ไม่ขาดสายนะคนคนนี้นะคะมีคนมามอบรักและตัวเขาเองก็ไปมอบรักเป็นคนที่ค่อนข้างที่เจ้าชู้นะเป็นคนที่ดูสุขุมนุ่มลึกดูเป็นเหมือนคนธรรมะดูเป็นคนมีความรู้เป็นคนมีความสามารถเป็นคนเก่งแต่เป็นคนที่ มีความรัก ไม่ขาดเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมีคนพูดมีคนคุย มีคนถูกตาต้องใจเยอะอยู่พอสมควรเหมือนเขาเองอ่ะก็กระหยิ่มยิ้มย่องมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองเป็น เหมือนเขาก็เหมือนว่าอุ้ยฉันก็ เป็นอย่างนี้ฉันก็โอเคอะไรประมาณนี้นะเขาแบบเขาเป็นคนที่มีความลับเยอะมากคนที่คุณนึกถึงนะ มาดูซิว่าเขา คิดอย่างไรกับคุณตอนนี้ มาดูความคิดเขาเขาคิดอย่างไรกับคุณ โอเค เขายังนึกถึงคุณอยู่แล้วก็ยังรักคุณอยู่นะคะ ยังนึกถึงวันเวลาดีๆที่เคยอยู่ด้วยกันนึกถึงวันเวลาที่เคยคบเคยคุยกันเคยรู้จักกันเคยทำอะไรร่วมกัน เคยทำงานร่วมกันไหมเคยอยู่ร่วมกันเคยต่อสู้ฟันฝ่าปัญหาต่างๆมาร่วมกันไหมอยู่กับคุณแล้วอ่ะเขาก็ ที่เขารู้สึกนึกถึงวันเวลาที่เคยมีความสุขฟันฝ่าอุปสรรคมาร่วมกันนะคะ จริงๆด้วย เขารู้สึกคิดถึงคุณแล้วก็รักคุณ เขายังมีความรักให้คุณนะ ยังนึกถึงสิ่งดีๆที่คุณมีให้ เหมือนเจอใคร ถึงเขาจะเป็นคนที่ลุ่มหลงกับความรักกับสิ่งต่างๆที่เข้ามา แต่ในใจลึกๆน่ะ มันไม่มีใครที่ดีเหมือนกับคุณนะ เหมือนเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจ เหมือนเป็นคนรักที่เคยพบเจอมองตาก็รู้ใจเข้าอกเข้าใจกับเขาทุกอย่างนะคะ แต่เหมือนที่ผ่านมามันเหมือนมี การที่ต้องเลือกแล้วก็สับสนในทางเดินของชีวิต เขาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชัดเจนกับทางเดินชีวิต เป็นคนที่สับสนกับตัวเองพอสมควรนะ บางทีเขาก็เลยเงียบจากกันไปแล้วก็หายจากกันไปเนาะ แต่ว่าถามว่าในใจเขาอ่ะคิดยังไงและรู้สึกยังไง เขายังรักแล้วก็คิดถึงคุณอยู่นะคะ แล้วเขาอยากกลับมาไหม เขาอยากกลับมาไหมคะ ขอ5ใบ เขาอยากกลับมาไหม เขาคิดอยู่นะคะ เขาอยากจะกลับมานะ โอเค เขาอยากจะกลับมานะคะ เขาเหมือนเขาก็ใช้ เขาทบทวนแล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้หัวใจ ทบทวนแล้วก็ใช้ทั้งหัวใจ ใช้ทั้ง เขาพยายามที่จะสวดมนต์ขอพรหรือ พยายามที่จะขอการเปิดเผยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ว่าเขากับคุณเนี่ยจะเป็นเนื้อคู่กันไหม จะกลับมาคบมาอยู่ด้วยกัน หรือจะกลับมาจะดีไหม อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะ เขากำลังพยายามที่จะติดต่อคุณนะคะ เขายังคิดถึงแล้วก็รัก เขาต้องการที่อยากจะ ให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม อยากให้มีความสุข แล้วก็ถ้าเป็นคนคบคนคุยหรือคนที่เคยเป็นคนเคยคุยกันน่ะ เขาก็อยากจะกลับมาคุยกันใหม่เหมือนเดิม อยากจะสานต่อความสัมพันธ์ หรือคนที่เคยเป็นแฟนกันน่ะ ก็อยากจะกลับมารักกันแล้วก็คบกันเหมือนเดิมนะ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดเขาอยากกลับมานะ เขาพยายามที่จะหาทางที่จะติดต่อคุณเร็วๆนี้นะคะ พยายามที่จะ ทำยังไงถึงจะเข้าถึงตัวคุณโดยแบบเนียนๆ โดยทำให้ทุกอย่างมันอ่อนมันซอฟต์แล้วก็เข้า มาหาคุณได้ เพราะว่าเขามองคุณเป็นคนที่ดีมากๆเหมือน เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเป็นคนใจเย็นอะไรประมาณนี้นะเขารู้สึกว่า เขาขาดคุณไปหรือเงียบจากคุณไปเขาเองก็อยู่ยากอยู่ลำบาก ก็คือเหมือนร้อนใจอะไรประมาณนี้นะ เหมือนเขาที่เขาอยู่ได้ก็ใช้ธรรมะเข้าข่ม เขากำลังคิดทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา ใช้แบบว่ามันไม่ใช่ได้ใช้แค่หัวใจอย่างเดียวเขากำลังทบทวนว่าถ้ากลับมาครั้งนี้เขาก็อยากจะค่อนข้างที่อยากจะมั่นคงนะ เขาก็เลยคิดหนักหน่อยคิดหนักหน่อยคิดเยอะหน่อยนะใช้ค่อนข้างที่จะใช้เวลาใช้สติใช้ ทุกอย่างค่ะในไม่จะเป็นทางธรรมทาง โลกของความเป็นจริงเขากำลังทบทวนเรื่องราวว่าการกลับมาเนี่ยมันจะคบกันไปได้ถึงไหนเขามองถึงความเป็นจริงไปที่ระยะไกลๆนะเขาไม่ได้มองถึงระยะสั้นๆเพื่อจะกลับมาแค่กลับมาแบบผิวเผินแล้วก็จากไปแต่เขาอ่ะถ้าเขากลับมาเขาค่อนข้างที่จะจริงจังนะค่อนข้างที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ฉะนั้นเขาก็เลยคิดหนักหน่อยว่า ถ้าการกลับมาครั้งนี้มันจะต้องมีการพูดคุยหรือมีการตกลงกันว่าจะทำอย่างไรที่จะสามารถทำให้ความรักครั้งนี้ไปต่อแล้วก็มั่นคงได้อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะเขาก็ยังรักแล้วก็ยังคิดถึงคุณอยู่เขาพยายาม ที่จะทบทวนเรื่องราวต่างๆมากมายและเขาก็อยากจะกลับมาเขาพยายามที่จะติดต่อสื่อสารคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะโอเคมันเป็นประมาณนี้นะโอ้เป็นกำลังใจให้ถ้าสิ่งที่พวกคุณเป็นกันอยู่ ถ้าพวกคุณปรับตัวเข้าหาได้แล้วก็สิ่งที่พวกคุณมีความลับหรือสิ่งที่มีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นกันอยู่ถ้าความลับนี้ถูกเปิดเผยและพวกคุณเคลียร์กันได้พวกคุณก็อาจจะได้กลับมาคบมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะในหน้าไพ่บอกเช่นนั้นนะโอเคขอ5คำค่ะให้จากเขาที่เขาจะมอบให้กับคุณว่าเขาอะคิดยังไง เขาอยากบอกอะไรคุณตอนนี้นะ คุณคือลมหายใจ ฉันต้องการเวลา อยากอยู่ใกล้ๆคุณอยู่ในความทรงจำสุดท้ายค่ะคุณคือคนที่ฉันตามหาโอเคดึงพลังงาน energy นะคะถ้าคนคนนี้เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณรักและคุณอยากจะกลับมาเหมือนเดิมนะถ้าเขาเองก็ ถ้าคุณเซนส์ของคุณจะบอกคุณแหละค่ะก็ เป็นกำลังใจให้นะคะดึงพลังงาน energy เป็นไปอย่างที่คุณต้องการนะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆความสัมพันธ์ถ้าการทำนายเป็นอย่างไรบอกเล่าเรื่องราวของคุณให้แม่หมอฟังด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแม่หมอด้วยนะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านค่ะสุดท้ายแล้วคุณมีพลังอำนาจเหนือสิ่งอื่นใดคุณสามารถตัดสินทางเดินชีวิตของคุณได้นะโอเคนะคะลุ้นไปด้วยกันค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า